สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุผู้สู่คนนะครับ เอาวันนี้ก็สิมา เฮ็ดคลิปหาหน่อไม้นะพี่น้องมื้อนี้บ่ได้ไปหาปลาเนาะ ฝนบ่ตกก็ บ่มีปลาลง สิมาหาหน่อไม้ไปเผานะครับหาหน่อไม้ไปเผา อัดถุง นะครับไว้สิกินยามแลงเพราะ กินยามแลงนะครับไปเอาสอบกัน สอบไปใส่กัน โอ้น้ำก็ไหลเป็นตาเอาเบ็ดมาใส่อยู่ดีเนาะ หาหน่อไม้พี่น้อง มีบ่ หาแต่ปลาวันนี้ก็มาหาหน่อไม้ หน่อไม้ขึ้นยาวไปเนาะ โอ้มีอยู่มีอยู่พี่น้องมีอยู่ โอ้น้อยยาวตัวนี้ โอ้ถ้าพูดก็เป็นห่วยเด้อพี่น้องเด้อ ห่วยหาปลา เอ้า ตัวหลายอยู่ตัวนี้ หากันหลดแล้วเนาะพี่น้องเนาะหากันเลย เอานี่นอนหนึ่ง หาเขาไปเผา นอนนี่ยาวก็ได้ที่ก่อนนะ หักเอา อันนี้ก็หน่อไม้ไผ่เลี้ยงนะครับ หน่อไม้ไผ่เลี้ยงหน่อไม้ สร้างไผ่เนาะ เอาก็โลดเนาะเนาะ ต้องซับเอาดอก หักเอาเลย กองกันไว้นี่เดี๋ยวค่อยเอาสอบมาใส่เอา นอนนี่กัน นอนนี่ก็ยาวอยู่แต่ว่าเอาได้อยู่ก่อนไปเผาเนาะ ไปออกไปเบิ่งด้านล่างเนาะ ไปเบิ่งกอพุ่นก่อน ไปเบิ่งกอนั่นก่อน โอ้กอนี้ก็มีอยู่นี่พี่น้อง สองนอพุ่นตัวนี้ โอ้เกือบมาบ่ทันยาว นี่คลิปหาหน่อไม้เด้อพี่น้องหาหน่อไม้หาหน่อไม้ ไม่ได้หาปลามัน ฝนบ่ตกมัน ฝนบ่ตกก็เลย หาหน่อไม้ไปเผากัน เดี๋ยวสอบไปใส่ ไปหาสักคนครับ โอ้อันนี้ก็ยาว ยาวเอาเลยปะ สั่น อยากไปเบิ่งกอพุ่นนี่เนาะ โอ้กอนี่หลาย เงา หักเขาเลย ตัวนึง เอาเลยหักเอาเลย เงาได้อยู่ดอก น้อยหลายอยู่ อย่างมาเบิ่งทางนี้ โอ้ นอนนี่ยาวแล้วพี่น้องยาวหักแล้วก็เอาไปเผา โยนไปพุ่นละ เอามาเบิ่งทางนี้เอามาเบิ่งทางนี้ โอ้ทางนี้ก็หลายเลยพี่น้อง นอกกากซากเด้อ โอ้ย แต่หน่อไม้พี่น้องเอ้ย บ่ได้มาเบิ่งโดนแล้ว หักเอาหักเอา หน่อนี่ก็ยาว เอาไปพุ่นก่อน เดี๋ยวค่อยเอาสอบมาใส่เอา หักเลยพี่น้องบ่อึดหน่อไม้เฮา มื้อนี้ หน่อยาวๆทางนั้นเลย เดี๋ยวไปเบิ่งทางพี่พี่น้องไป มันไปหันละหน่อไม้ เดี๋ยวค่อยสอบมาใส่หักกองไว้กองไว้เนาะ อีกหน่อหนึ่ง ต้องใส่ถุงมือนะพี่น้องบ่ใส่ถุงมือคาย เนาะหน่อไม้มันจะคายหน่อไม้ สร้างไผ่หน่อไม้เลี้ยงสิ มันจะคายนะครับ ต้องใส่ถุงมือ ใส่ถุงมือเด้อพี่น้องบ่ใส่มือบ่ได้มันคาย เนาะ โอ้ยเนาะ ทั้งหน่อไม้เลี้ยงทั้งหน่อไม้สร้างไผ่ พูดละเห็นไหมเนี่ยโอ้โห จะเอ๊ะมาหยัง พากันมาหยัง มาหยังหน่อไม้ก็หักซอยบ่เป็น ใส่สอบใส่สอบก็ให้ก็บ่เป็น โอ้ยาวเบิดแล้วพี่น้องเอ้ยพุ่น ขึ้นลำเบิดแล้วยาวกากซากแล้ว ไปหาเกาะอื่นดีกว่า โอ้วันนี้ขึ้นยาวแท้ ขึ้นยาวเนาะ ใส่สอบบัดพี่น้อง รถถึงพุ่นละ อีกหน่อหนึ่ง หาก้อนนี้กัน ไปย่างไปเอาสอบมาใส่พี่น้องบัดนี้ โอ้เข้ามา <laughs> มีเหลียกมียุ่ง ไปหาสอบมาใส่กับพี่น้องบัดนี้ สอบไปใส่กันนะครับ นี่แล้วใส่กุ้งก็มาใส่นี่แล้วพี่น้องนี่ เอากุ้งมาใส่ ใส่กุ้งใส่หยังก็มาใส่หวยนี่แหละครับผม หน่อไม้ก็มาหาอยู่นี่ หาอยู่ใกล้ๆห้วยนี่แหละ ไป หาสอบไปใส่กัน ขึ้นคู่กันบัดนี้ คู่สูงเลยพี่น้องคู่ห้วย ไก่คำแล้วพี่น้องไก่คำแล้วสิมืดแล้ว มาหักคำเพิ่นเนาะ ไปธุระเพิ่งมา เก็บใส่สอบกัน พี่น้องบัดนี้ใส่ พุ่นอีก หักกองไว้ญี่ปุ่นมา สอบใส่ไป สิคำแล้วสิคำแล้ว ไม่ทันการ หักไว้หลายอยู่ หมดแล้วพี่น้องบัดครับ ทำไมก็ได้หลายอยู่หรอก คำแล้วคำแล้วไปพี่น้องครับบัด เดี๋ยวเอาไปใส่รถก่อน โอ้รถจอดไม่ใช่จอดนี่ ยับอึบ ได้แล้วพี่น้องเครื่องสอบ เนาะสิกลับได้บัด ใส่รถพ่วงมอไซค์ไปเลย ได้หน่อไม้แล้วก็สิกลับเด้พี่น้อง บาดนี้ พุ้นละไปเถียงนาพุ้นละเด้อ พุ้นละป่ายางพุ้นละนะครับ ขอขอบคุณขอบคุณเด้อพี่น้อง ที่เข้ามาติดตามรับชมทุกคลิปทุกคลิป ที่มาให้กำลังใจลุงศักดิ์ทุกคลิปนะครับ คลิปนี้ก็บ่ได้ไปหาปลา แต่มาหาหน่อไม้คือเก่านะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามลุงศักดิ์ชาแนลนี่เด้อพี่น้องเด้อนะครับ ก็สิกลับแล้ว เอ้า ลุงศักดิ์ก็สิขอลากลับนะครับ สำหรับคลิปนี้ลุงศักดิ์ก็สิขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ ไปแล้วครับบาดนี้ ขี่มอเตอร์ไซค์ไปก่อน